เสพติด
โอ้โหรู้อย่างนี้โอ้ย
โอ้เชื่อผมเด้นี่ถ้าผมไม่นั่น้นะ
โอ ยเมื่อก่อนเราโยนทิ้งมา
อ่าโคตรอุ้ยโทษครับ
เออ
เดี๋ยวนี้จีเท่าไหร่สามพันโอ้ยดูดจีอ่ะหลบไปเลยผมดูดแม่งเป็นตัน
อืม
อาบด้วยกินด้วยผสมกับน้ำอาบ
โอ้
ผมกินน้ำอ่ะเอาไอซ์ผสมน้ำกินเนี่ย
แต่แต่แต่ไอ้นั่นมันอวัยวะเพศแข็งจริงไหม
พี่พาผมไปโรงพยาบาลสมเด็จฮะ
ไอ้
ได้ได้ไม่เป็นไรพี่
ให้เขายาให้
ได้
อืมนะแป๊บนึง
ยาผมไปเอาเมื่อวานเอง
ไปเอาแล้วเหรอ
เออหรอ
อ้าวแล้วไม่แล้วหล่นหล่นหายหรือเปล่า
ไม่หาอยู่ที่บ้านอยู่เสื้อทหารลูกพี่ผมให้มาพันเอก ไปดูได้เลยพี่ผมไปถามจันฉิมเนี่ยเมื่อวานผมไปหาหมอมา
อ๋อ อ๋อที่จันฉิมตลาดภูใช่ไหม
นี่ วัดกลางอ่ะ
วัดกลางอ่ะเออ
ยาเพิ่งเอาเมื่อวานเองพี่
อ๋ออย่างเงี้ย
ผมรู้แล้วมาไงโอ้ผมนี่ผมเลิกยาแล้วเมื่อคืนผมนอนตั้งสิบสองชั่วโมงผมไม่ได้นอนสี่วันน่ะ
เหรอ
เพราะผมจัดการหลายอย่าง
อ๋อไอ้ที่ว่าปัญหาต่างๆที่เล่าให้ฟังนี่ใช่ไหม่อืม
อาผมจัดการประเทศสยามเรา
เออดีบาบูช่วยช่วยเหลือประเทศเราได้เยอะนะ
ผมจะตายอะไรช่างมันให้ญาติพี่น้องลูกเมียผมสบาย
อืม สบายใช่ไหม
เราตายผมตายผมก็อยู่บนสวรรค์นะนางฟ้าผมโคผมมีม้าม้า ม้า ม้านางฟ้า มามาลายการ์ดนะเห็นไหมภาพมาลายการ์ดของอิสลามอ่ะนั่นนางฟ้าผมนะ
อ๋อ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวม้าตัวแบบไหนวะเดี๋ยวลองนึก
หมาบินไง
อ๋อที่มี
เป็นภาพ
มีปีกกันเหรอ
อ่าเป็นนางฟ้าผมนะผมเอาไว้สัญจรบินลงมาโลกมนุษย์นะ
อ๋อ อ๋อเรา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 จะขึ้นไปช่วงไหน
ขึ้นไปเขาก็มารับ
อ๋อคือเราต้องการเนี่ยเราก็เราก็
อ่า มนุษย์ต่างดาวเสร็จผมอ่ะมันลงมาแล้วนะมันเอาจานบินมันมาล่าผมนะ
เหรอ ที่ว่ากินเหล็กกินอะไรหมดนะเหรออ๋อ
อ่าโดนผมไปแล้วผมแดกแม่งไปแล้ว
โอ้เราเรา
แหมผมมีนิวเคลียร์มึงแกมึงก็นิวเคลียร์เหมือนกัน
คล้ายๆเกาหลีเหนือ
รู้ว่าตอนนี้อาวุธมันนะ แล้วมันจะบุกมันจะบุกโลกผมศึกษาแม่งน่ากลัวผมดูหนังแม่งจริงมันจะบุกโลกนะท้อง
เออ
วันอาคิระโลกแตกมีจริงนะ
อ๋อ
นี่ผมกลับมาเกิดไม่ให้โลกแตกนะ
อ๋อที่มาช่วยนี่ใช่ไหมอ๋อ
อ่าเนี่ยผมเนี่ยแหละ แล้วท้องฟ้ามันจะมืดตื้อมัวดินมืดเลยแล้วท้องฟ้าจะแยกจานบินจะลงมาพวกอวกาศไอ้ไอ้มนุษย์อวกาศแม่งมีพร้อมหมดเลยอาวุธแม่งนะนี่
เออ พวก
มันยิงแสงตายแล้วหายแวบเลย
เดี๋ยวพวกพวกนี้มันใช้แสงเป็นอาวุธเหรอ
เป็นอาวุธเป็นนิวเคลียร์งั้น
จะยิง อ้าว
ยิงเห็นหนังพวกคอมพิวเตอร์อะไร Star Wars เรื่องจริงนะ
อ่าอ่า อ่า มันสร้าง
พวกนี้สู้ผมไม่ได้
อ๋อแสดงว่าเขาสร้างมาจากเรื่องจริงเลยใช่ไหมเนี่ย
เรื่องจริงอนาคตเป็นอย่างนั้นเนี่ยรถนี่ผมยังทำเหาะได้เลยวิ่งบนชั้นฟ้าเดี๋ยวผมจะทำผมศึกษาอยู่ผมเรียนแบบด็อกเตอร์ไอ้พวกที่มันทำหนังอะผมไปซื้อสมุดมาศึกษา
เหรอ เออ อ๋อ
เฮียกูจบ โหพี่
แบบนี้นี่เอง
เล่มหนึ่งแม่ง เล่มหนึ่งแม่งเป็นหมื่นหมื่นล้านน่ะผมเก็บแค่วันสลึงเองยี่ห้าตังไทยเนี่ย ถ้าใช้จริงๆทำไมเงินไทยมันถึงถูกยี่ห้าตังแทบจะไม่มีค่าเห็นทิ้งกันว่าตามถนน
เออ เออ
ยี่ห้าล้านนะครับตอนนี้ใครมีอ่ะเหรียญบาทหนึ่งก็หนึ่งล้าน พี่บอกเมื่อกี้ไม่มีมีเหรียญบาทอยู่ที่บ้านป่ะ
ที่อ๋อที่ที่ที่ว่าจะให้ผมล้านนึงเหรอ
อ่าเหรียญบาทแค่ล้านหนึ่ง
อ๋อ กะ กะจะเอาเหรียญบาทให้ผม
อ่า
โอ้
แหมเหรียญเหลือง้อะเกลื่อนตามถนนเลยไม่เก็บกันผมเก็บหมดน่ะ
แหมเอ ย ไอเราก็งงอยู่ตั้งนานโอ้จะมีเงินล้านเลย
เอ้ ย ทำไมเงินไทยมันถึงถูก
อืมเป็นอย่างนี้เอง
ไอ้ต่างชาติมันเล่นเราไง
โอ
คนถึง้ลำบากเยอะ
เอออย่างนี้นี่เอง
นี่มีหนึ่งบาทก็อยู่ได้แล้ววันหนึ่งใช่ป่ะ
โอ้วันนี้ในกระเป๋านี่
เออพี่บอกไม่มีเงินเสร็จตังค์อยู่ที่บ้านน่ะบาทหนึ่งก็ล้านยิ่งเหรียญสลึงก็ยี่สิบห้าล้านแล้ว
ต้องเลย อื ม เออ อ๋อ
นี่พี่ดีนะจับผมมาผมอะรักตำรวจ
ไม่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 จับหรอกเราไม่จับมันหรอกเราเราคุยกันเราคุยกัน
เออ ไอเหรียญที่เจ้าหน้าที่ตำ
เราไม่จับมัน